ในช่วงโควิดนะครับคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับ อาจจะ
ครับ
มีอาการหรือยังไม่มีอาการมากนะครับหรือบางคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่แล้วนะครับสิ่งที่คนไข้ในกลุ่มนี้เนี่ยถามผมอยู่บ่อยๆเลยนะครับคือว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเขาจะฉีดวัคซีนได้ไหม
อืม
นะครับเป็นคำถามยอดฮิตมาก
ครับ
ซึ่ง นะครับมันไม่ใช่ข้อห้ามนะครับคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยไม่ใช่ข้อห้ามในการฉีดวัคซีนแต่กลับกลายเป็นข้อบ่งชี้ที่ท่านเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนเพราะ ภูมิต้านทานของคนไข้ในกลุ่มที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยภูมิต้านทานเขาเนี่ยไม่ค่อยดีอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็น
ครับ
first priority แรกเลยของ7กลุ่มที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำให้ ควรจะได้รับวัคซีนก่อนคนปกติด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
นะครับก็เป็นการตอบคำถามท่านผู้ชมนะครับหรือคนไข้นะครับว่าถ้าท่านมีญาติหรือท่านเป็นเองนะครับ มีคนรู้จักที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองแนะนำเขาได้เลยนะครับว่าเป็นข้อบ่งชี้ที่จะต้องไปฉีดวัคซีนไม่ใช่ข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับอันนี้ชัดเจน